แล้วค่ะมีพี่คนสวยมาส่งด้วย
อันนี้เป็นห้องสปา
มีท้องฟ้าจำลองข้างบนด้วย
นี่น้องคอลินพร้อมแล้วนะคะ อยู่บนเตียงแล้วคุณหมอวิสัญญีของเรานะคะ
เดี๋ยวหมอดูแลให้ตอนทำนะครับโอเคดมยาสลบนะโอเคครับ
เป็นยังไงตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมาก
รู้สึก หลับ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 ตื่นตื่นๆโอเคค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณหมอเจตเรา มือโปรเรื่องหลับเรื่องมือโปรมือเป็นเรื่องหลับ
เป๊ะค่ะ
มีคำถามอะไรอยากถามก่อนดมยาสลบไหมคะ
มีอะไรสงสัยไหมครับ
น้องคอลินบอกว่าตอนนี้คิดอะไรไม่ออกแล้วค่ะ อยากจะหลับอย่างเดียวแล้วค่ะ
หนูอยากรู้ว่าเราจะตื่นระหว่างทำไหมคะหรือว่าไม่เลย
ไม่ครับ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
หรือว่าอยากตื่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
ขออะไรเขาทำได้ทุกอย่าง
ร้องเพลงได้เลย
ฉลามนั้นชอบเงาคุณเงาเงาส่วนผมนั้นชอบคุณเงาแต่ว่าผมนั้นหลงรักคุณเงาเงาไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู โอ้ baby only you แค่ได้มองตาเธอก็ทำให้ละลาย